เมนูแซ่บคักแซ่บนัว สูตรเด็ดจากตำนัววันนี้ น้ำยาป่าปลาทูใส่ตีนไก่ น้ำยาป่าเข้มข้น แซ่บนัว กับน้ำปลาร้าตำนัว กินกับขนมจีนแซ่บคักๆ เตรียมวัตถุดิบตามนี้กันได้เลยจ้า เคล็ดไม่ลับลดความคาวของตีนไก่ ด้วยการต้มกับเครื่องเทศ ใส่เกลือเล็กน้อย น้ำยาป่าปลาทูใส่ตีนไก่ เริ่มด้วยการตั้งหม้อ ใส่น้ำให้เดือด ปรุงด้วยเครื่องสมุนไพรหอมๆ พริกแห้ง ข่า ตะไคร้ กระชาย หอมแดง กระเทียม และใบมะกรูด ต้มทิ้งไว้ประมาณ 8 นาที เครื่องได้ที่แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาทูทอด รอให้น้ำเดือดจัด ใส่ปลาร้าตำนัวทีเด็ดของเรา จะสูตรธรรมดาหรือสูตรกัญชาก็แซ่บคักๆ ต้มต่ออีก 6 นาที ตักปลาทูและเครื่องเทศออก นำไปปั่นหรือตำ ใส่ตีนไก่ลงในน้ำแกงที่ต้มไว้ แล้วตามด้วยปลาทูและเครื่องเทศที่นำไปตำเมื่อกี้นี้ ปิดท้ายด้วยกระชาย ตะไคร้ พริกจินดาแดง ใบมะกรูด ต้นหอม น้ำยาป่าปลาทูใส่ตีนไก่ เมนูเด็ดกับน้ำปลาร้าตำนัว กินกับขนมจีนไข่ต้ม รับรองว่าอร่อยคักๆ หอมนัวทะลุจอสูตรเด็ดจากตำนัว จะสูตรธรรมดาหรือกัญชา น้ำปลาร้าตำนัว หาได้ที่เซเว่นทุกสาขาทั่วประเทศ